สวัสดีค่ะป้านุชมาแล้ว วันนี้เรามาทานส้มตำกับหมูทอด ไม่ได้ทำคลิปกินส้มตำนานแล้วค่ะ ลุยค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ นี่ หมูน่ากินมาก กินหมูก่อนเลยวันนี้ นี่ค่ะตำเอง แซ่บนัว นี่ค่ะ ไฟมันสว่าง หมูทอดอืมอร่อย ข้าวเหนียวก็มีค่ะ แซ่บๆกันเลย มีก้อยดิบด้วยค่ะ พี่ว้ากินพี่ว้าบอกอร่อย กลับมารีบตำส้มตำค่ะ อร่อยมาก นานๆตำที แซ่บแซ่บถึงใจเลยค่ะ ถั่วพูอ่อน กรอบ คนไม่ชอบอะไรรกๆอ่ะ จริงค่ะ วันนี้ว่าจะไม่ใช้ตะเกียบ <laughs> ขอใช้หน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> เอาจริงป้าถนัดใช้ตะเกียบ มาก นี่ค่ะ เราก็จะไม่ชอบอะไรที่มันรกๆเราก็จะเอาออกไป นี่นะคะทุกคน วิธีจับตะเกียบที่ถูกต้อง นิ้ว นี้กับนิ้วนี้ สัมผัสกันนี่ <laughs> สอนจับตะเกียบค่ะ นิ้ว โป้ชี้กลางนิ้วนางจับปลายนี้ นิ้วชี้ โป้ชี้กลางกับนาง ยึดไว้ มันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ ดิงดิงดึงดึง <laughs> แล้วมันก็จะถนัดลองทำดูนะคะทุกคนมันใช้ได้ผลจริงๆ มันยิกคีบมันหยิบจับอะไรง่าย แล้วก็ที่สำคัญ มือเราก็ไม่เลอะ อืม เนี่ยค่ะ จะกินส้มตำทุกคนก็จะต้องมาว่า ทำไมไม่กินมือ เหตุผลนิดเดียวของป้านะ มันเลอะมือ แต่ป้าก็กินมือได้ เรากินส้มตำให้เหมือนอาหารเกาหลีค่ะทุกคน แป๊บหนึ่งนะปรุงแต่งมันนิดนึง เรากินให้มันเหมือนอาหารเกาหลีมันก็จะเป็นเกาหลี <laughs> เนี่ยดูดิมือมันก็จะเลอะอย่างเงี้ย ลุงป้าก็ ไม่ชอบให้มือมันเลอะ ส้มตำอร่อยมากวันนี้ ทานน้ำก่อนนะคะ น้ำแร่น้ำแร่ อืม มันเหนียวอย่างเงี้ยหมู อืม กินส้มตำแล้วแซ่บจริง ได้ยินไหม ท้องร้องจอกจอก ถั่วพูนี้อ่อนมากเลยค่ะ อืม เสียดาย กินนิดเดียวพอ หมูอร่อยมาก เด็ดเดียว โอ้ยกินหมดทุกอย่างเลยเหรอ ส้มตำ อืม ทุกคนคะ แซ่บมาก โอ้ยตายแล้ว ขอเช็คก่อน อ่าตาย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  เผ็ดน้ำตาร่วงเลย กินให้หมดเสียดาย อุตส่าห์ตำ แซ่บจี๊ด อืม เผ็ด ร้องไห้ ไม่ใช่อะไรนะ แซ่บ เยอะๆตอนเด็ก สะใจมาก หลายคนบอกว่าป้าอารมณ์ดี จริงๆแล้วก็อารมณ์ดีนะคะ แต่อย่าให้อารมณ์เสีย หมดเกลี้ยงเลยค่ะ เหลือแต่ผัก ถั่วพูชอบกินมาก มันกรอบ สาเหตุที่คุณป้าไว้เล็บยาว เพราะว่าไว้เล็บยาวแต่เล็บสะอาดนะคะทุกคน ไม่สกปรก เพราะว่าป้าต้องติดฟิล์มบ่อยๆ แล้วเราก็จะไม่มีเล็บที่ไปแงะฟิล์ม ที่เวลาเราต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าค่ะ เราก็เลยต้องใช้มันเป็นเครื่องแงะแงะฟิล์ม เพราะว่าถ้าเราใช้คัตเตอร์หรืออะไรบางทีมันแบบจะไปโดนเครื่องลูกค้าเวลาเราแงะอะค่ะ มีน้องๆหลายคนคอมเมนต์มานะคะ ก็คือสาเหตุที่ต้องไว้อะ มันต้องใช้งานจริงๆค่ะ แล้วมันก็ไม่ได้สวยอะไรเลย แล้วคุณป้าไม่เป็นคนไม่ชอบทาเล็บ คุณป้าไม่ชอบใช้เครื่องสำอาง คุณป้าไม่เคยใช้อะไรเกี่ยวกับหน้ากับตาหรือเครื่องสำอางเลย ใช้อย่างเดียวคือแป้งฝุ่น แป้งเด็กอะค่ะ ไว้ทาหน้าปึ๊บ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 แค่นี้ค่ะ ก็อยากจะบอกเท่านี้ <laughs> ไม่มีอะไรมาก พอทุกคลิปก็กินกินกินอย่างเดียว พูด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  แล้วก็จบคลิป คลิปนี้ก็อธิบายนิดนึง นานนิดนึงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าด้วยนะคะทุกคน วันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย